สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือในตัวของกล้องหน้านั่นเองนะคะที่มีความละเอียดสูงถึง 60 ล้านพิกเซล แต่ที่มันจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันเป็นโทรศัพท์ที่เอาตรงๆนะมันไว้ขายคนที่ชอบกล้องหน้าอย่างแท้จริง วันนี้เรามาเจอกันเพราะว่าเทปนี้เนี่ยนะคะพี่หยกแกลืมติดไมค์ปรากฏเสียงหายไปอ่ะทีมตัดต่อคือช่วยขึ้นเทปที่พี่หยกอัดเนี่ยให้ดูหน่อย มันจะได้ช้ำใจกันนะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงมือถือที่มีกล้องหน้าที่มีความคมชัดสูงถึง 60 ล้านพิกเซล
นี่ไมค์เสียโอ้โหเรียบร้อยจ้าดังนั้นนดุจเองเนี่ยก็เลยมาเขาเรียกว่ามาปฏิบัติหน้าที่แทนกันแล้วกันเพราะพี่หยกเนี่ยก็ต้องไปทำงานอื่นพอดีนะคะนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเจอหน้านดุจทั้งคลิปนั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับ HUAWEI nova 10 Pro กันแบบเร็วๆสั้นๆค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สมาร์ทโฟนปีนี้ของ HUAWEI เนี่ยนะคะก็ออกกันมาแบบเขาเรียกว่าไม่ได้บ่อยมากนักสักเท่าไหร่แต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยก็มีเรื่องราวให้พูดกันนะคะหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวรอบนี้เนี่ย HUAWEI ทำออกมาดีนิดนึงในความน่าสนใจก็คือว่ามีจุดขายที่มันแบบมันเด่นมากจนแบบมันพูดได้เลยว่าเนี่ยเฮ้ยมันเนี่ยสิ่งเนี้ยมันคือจุดเด่นของ HUAWEI รุ่นนี้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูสเปคกันแบบเร็วๆดีกว่าค่ะว่า HUAWEI nova 10 Pro รุ่นนี้เขามีอะไรเด็ดบ้างนะคะไปเลยสำหรับสเปคของรุ่นนี้นะคะก็คือสูงยาวนะคะแล้วก็ตัวผิวเนี่ยจะต้องขาวหน่อยแห่บ้าหรือเปล่านั่นมันคนละปะโทนี่คือ HUAWEI nova 10 Pro นะคะจุดเด่นของเขานั้นก็มีดังนี้ค่ะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของกล้องหน้าคู่ 60 ล้านพิกเซลโอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นจุดขายสำคัญของรุ่นนี้เลยที่จะต้องขึ้นเป็นอย่างแรกและนอกจากนั้นนะคะอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะคะเป็น Portrait Close Up Camera หรือว่าเป็นกล้องที่เอาไว้ถ่าย Portrait นั่นเองค่ะไปต่อกันที่ CPU นะคะเลือกใช้ Qualcomm Snapdragon 778G นะคะรุ่นนี้จะเป็น 4G บนสถาปัตยกรรมแบบ 6 นาโนเมตรค่ะน้ำหนักของตัวเครื่องนี้อยู่ที่ 191 กรัมนะคะจะตรงข้ามกับรุ่นน้องเขามากๆอันนั้นคือเบาเบาไอตัวรุ่น 10 ธรรมดาเนี่ย168 กรัมนะตัวนี้เนี่ย191 กรัมค่ะมาต่อที่หน้าจอ 6.78 นิ้วเป็นจอแบบ OLED Display 120 Hz เป็นจอแบบ 10 บิตนะคะและเป็น Original Color Curve Display ค่ะหรือว่าจอโค้งที่ขอบนั่นเองค่ะความละเอียดเนี่ยก็คือประมาณ 2K เกือบ 3K อ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ 2652 คูณ 1200 ค่ะกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะคะเพราะกล้องหน้าไปแล้ว 50 ล้านพิกเซลค่ะแล้วก็มี Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็มีเลนส์ Depth นะคะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะและสิ่งที่ HUAWEI เน้นมาก็คือกล้องหลังตัว 50 ล้านพิกเซลนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์แบบ RYYB นะคะด้วยเซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 1.56 นิ้วค่ะ แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมนะคะ รองรับชาร์จเร็วนะคะ สุดเวอร์วังอลังการ Huawei Super Charge Turbo 100 วัตต์จัดไป หน่วยความจำภายใน 256 กิก แรม 8 นะคะ ตัวนี้รันระบบปฏิบัติการ Emotion UI 12 มี 2 สีให้เลือกค่ะ คือ Starry Silver และ Starry Black วันนี้เรามาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันแบบเร็วๆกันแล้วกันสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือในตัวของกล้องหน้านั่นเองนะคะ ที่มีความละเอียดสูงถึง 60 ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีมุมมองกว้างเนี่ยอยู่ที่ 100 องศานะคะ อีกตัวนึงเนี่ยคือ 8 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์แบบ Portrait เนี่ยให้มันสามารถที่จะตัดขอบได้ดีมาก ซึ่งเนี่ยมันคือจุดเด่นที่สุดของเขานะคะ แต่ที่มันจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันเป็นโทรศัพท์ที่เอาตรงๆนะ มันไว้ขายคนที่ชอบกล้องหน้าอย่างแท้จริง เพราะว่าทุกอย่างที่เป็นฟีเจอร์ที่คนสมัยนี้ควรจะมีแบบ TikToker แม่ค้ารีวิวสินค้าหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะต้องมีมากเราไปดูฟีเจอร์กล้องนั่นหนึ่งดีกว่า เริ่มต้นจากการถ่ายภาพนิ่งนิดนึงว่ามันสวยขนาดไหน โดยเฉพาะการตัดขอบในโหมด Portrait นะมีเลือกหลายแบบเลยทั้งวงกลมนะหัวใจ swirl หมุนไปหมุนมาโอ้มันเท่หลายอย่างมาก ไปดูเลยขึ้นพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมเราไหมกล้องหน้าสุดยอดนะบอกไปเลยนะคะว่ายอดเยี่ยมมากแล้วก็ skin tone ในการถ่ายภาพเองเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน ดูได้ดูคนเดียวอาจจะไม่พอและอาจจะไม่เชื่อว่าเทปนั้นไม่เสียจริงๆ จึงเอาหน้าพี่หยกขึ้นมาให้ผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งรอบ <laughs> โคตรสวยเลยโว้ยกล้องหน้านะคะ skin tone มุมมองกว้างต่างๆเนี่ยตัดขอบนี่คือเนียบแบบเนียบมากในระดับแบบซอฟต์แวร์นะคือแบบอะไรมันจะขนาดนั้นพี่เรียกได้ว่ากล้องหน้านี่ไม่อายใครตายกันกลิ้งกลิ้งเลยทีเดียวเป็นยังไงผู้ชมกล้องหน้าเวอร์ไหมไม่ใช่เราเวอร์นะกล้องหน้าเวอร์ไหมเวอร์สวยใช่ไหมคะสวยมากแบบว่าดีอ่ะเราชอบมากเลยคือแบบถ่ายแล้วแบบ คือแบบอย่างนี้จริงๆนะตอน <laughs> คือกล้องหน้าสวยมากมากเลยนะคะเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับเราแบบมหาศาลมากจริงๆในเรื่องของการถ่ายภาพนะแล้วประเด็นเนี่ยที่เราว่ามันเจ๋งคือมันมีความกว้างไงคือมันเป็นกล้องแบบ ultra wide แล้วก็แบบสมัยนี้เราหามือถือกล้อง ultra wide แบบนี้ได้ค่อนข้างยากมากๆนะคะบางคนถ่ายรูปกลัวหน้าบานเก็บเพื่อไม่ครบอะไรแบบนี้เนี่ยคือให้ตัวนี้จัดการคือกล้องหน้าคือไปแล้วพี่ไปขั้นหนึ่งแล้วสวยด้วยแล้วก็กว้างด้วยสวยงามด้วยอีกหนึ่งโหมดที่เราชอบมากคือโหมด showcase ก็คือโหมดที่เหมือนเวลาเรารีวิวสินค้าใช่ไหมสมมติเนี่ยคุณผู้ชมอย่างนี้ใช่ไหมเรายื่นมือถือไปปุ๊บเนี่ยไหมขนาดกล้องใหญ่ดูยังไม่โฟกัสเลยโฟกัสช้าตรงนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยปกติมันต้องยื่นแล้วมันต้องโฟกัสอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มีโหมด showcase นะคะเป็นยังไงขึ้นให้ดูค่ะสำหรับ showcase เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะจับนะคะในตัวของสินค้าที่ยื่นมาข้างหน้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็กลับไปเนี่ยก็โฟกัสหน้าทันทีนะคะเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับ showcase จริงๆที่เรารู้สึกว่ามันแบบมีการเปลี่ยนโฟกัสนะแล้วว่ามันเหมือนใช้กล้อง ultra wide ที่กว้างๆแล้วก็แบบเก็บได้ทั้งไปและอย่างนี้มากกว่านะเรารู้สึกอย่างนั้นมากกว่าคือมันจะไม่เหมือนแบบวืดโฟกัสวืดโฟกัสอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เหมือนมันชัดทั้งภาพอยู่แล้วแล้วเหมือนเวลาเราของเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็เลยยังชัดอยู่เพราะเลนส์มันแบบล็อกไว้ให้ชัดน่าจะเป็น ultra wide เราคิดนะว่าช่วยได้แล้วก็ดึงกลับเนี่ยแล้วการทำงานมันประมาณนี้คือเราไม่รู้สึกว่าใช้แล้วมันรู้สึกโฟกัสคุณผู้ชมดูอีกรอบนึงมันแบบว่ามันดูเหมือนกับมันตรงๆอ่ะมัน ไม่ได้แบบรู้สึกมันฟึดๆอย่างนี้นะคะอ่ะแต่เอาเป็นว่าคนที่อยากรีวิวสินค้าเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกสบายตรงนี้ไปนะคะคราวนี้เราบอกกันว่ากล้องหน้าตัวนี้อัด 4K ได้แต่ได้ 4K 30 นะเพราะว่าตัวชิปเซ็ตมันได้แค่ 778 เนาะก็คือได้ 4K 30 เฟรมไปสำหรับตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้พวกฟีเจอร์อื่นที่ไม่ใช่เป็นการถ่ายภาพ portrait อาทิเช่นโหมด showcase เมื่อกี้หรือว่าถ่าย 4K เองก็ตามแต่อะไรอย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าสีสันเนี่ยจะค่อนข้าง drop อยู่พอสมควรเหมือนกันคือมันจะมีความมืดๆสีมันจะตุ่นๆแปลกๆนิดนึงนะคะแต่ก็ยังคมชัดมากๆซึ่งก็สามารถไปแต่งสีเพิ่มได้สบายๆแต่ว่าถ่ายมาก็ตกใจเอ๊ะทำไมกล้องวิดีโอมันดูแบบมืดกว่าตอนที่ถ่ายภาพนิ่งเพราะว่าภาพนิ่งมันก็คือปรับภาพให้เราเรียบร้อยเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยก็จะมีความตุ่นๆหน่อยแต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานได้ดีรวมถึงการกันสั่นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีช่วยนิดๆด้วยเดี๋ยวให้ดูวิดีโอพี่หยกนิดนึงนะคะดูคนสวยดีสุดแล้วไปดูกันค่ะนี่นะคะคือคนสวยนี่ก็สวยจริงๆนะคะก็มีหมั่นไส้บ้างตอนเดินผ่านก็จะมีแบบสะกิดบ้างหรือว่าขัดขาให้ล้มบ้างนะคะเพราะว่าสวยเกินไปนะสวยนะ
นี่คืองานวิดีโอนะคะของรุ่นนี้นั่นเองนี่ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นแบบกล้องวายอ่ะกว้างมันทำให้เราแบบหน้าไม่เต็มอ่ะเก็ตไหมแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเห็นรถเห็นอะไรด้วยเห็นไหมดี
คุณผู้ชมสังเกตไหมว่ามันจะกว้างเพราะมันกว้างปุ๊บเนี่ยแน่นอนไปถ่าย vlog หน้าไม่บานนะซัมซุงนดุจเนี่ยพูดเลยนะคะ S22 Ultra ที่ใช้เนี่ยเปิดไอความเสถียรวิดีโอกันสั่นนิดนึงอะแล้วยกกล้องขึ้นมาปุ๊บโอเคภาพสวยถูกต้องพี่โอ้โหแต่หน้านี่คือเต็มจอแล้วแบบมัน crop เข้ามาแบบพอปิดไอความเสถียรวิดีโอหรือการสั่นปุ๊บอ้าวคราวนี้สั่นเป็นเจ้าเข้าซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าเรื่องกล้องหน้านี้ถ้าแบบมันต้องมีความแบบกว้างๆนิดนึงมันจะทำให้เรารู้สึกหน้าไม่บานได้เวลาถ่าย vlog ถ่ายอะไรมันก็จะแบบสนุกมากขึ้นแต่โอเคไอตัวนั้นอ่ะมันชัดจริงๆแหละไอ S22 Ultra เนี่ยพูดตรงๆมันชัดจริงๆนะแต่ว่าตัวเนี้ยได้กว้างนะคะได้ความคมชัดแต่ว่าสีสันต้องปรับแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะอ่ะโดยรวมๆเอาเป็นว่าใครอยากใช้กล้องหน้าเป็นหลักชอบตัวนี้แน่นอนชัวร์เราไปต่อกันที่เรื่องอื่นๆกันแบบเร็วๆแล้วกันนะคะเรื่องของชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon 778G เนี่ยก็สามารถเล่นเกมได้ในระดับแบบปานกลางค่อนข้างไปทางสูงนะคะจะกินแบตเตอรี่นิดนึงนะคะแต่ ROM Emotion UI เนี่ยดูเหมือนจะเอาอยู่นิดนึงเพราะว่าเขาสามารถที่จะควบคุมแบตเตอรี่ได้ดีแต่ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับในตัวของ 5G เนาะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานในตัวของ network 5G ตลอดเวลาก็คือมันได้แค่ 4G นั่นเองก็เลยอาจจะทำให้ตัวเครื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็น Snap 778 ที่แบตเตอรี่อึดผิดหูผิดตานิดนึงนะคะแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยก็เสถียรลื่นไหลดี Emotion UI สามารถทำงานได้ดีเหมือนที่เรานั้นเคยรู้จักกันมานะคะเหมือนเดิมยังไงก็ยังอย่างนั้นเวลาไม่เคยเปลี่ยนฉันที่มันไม่ห้ามด้วยนะคุณไม่ห้ามล่ะโทษ แบตเตอรี่นะคะ 4,500 มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 100 วัตต์นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญแล้วกันมันเร็วอะนะสบายๆเลยทีเดียวนะคะรูปร่างหน้าตาก็จริงๆก็ดูสวยดีเหมือนกันนะเอาจริงเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้ก็ดูสวยเหมือนเมื่อวานอะไร คือมันสวยอะรู้สึกว่ามันดำๆทองๆหน่อยแต่ว่าก็มันจะปูดๆหน่อยนะคะก็พยายามทำเครื่องให้บางแต่ก็มันจะปูดแล้วก็ไม่มีรูเสียงฟัง 3.5 อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ลำโพงเสียงดีจริงเสียงแบบโอ้ดีดี เสียงดีใช้ได้เลยนะคะลำโพงแล้วก็ตัวจอก็สวยมากเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยก็คือสนุกอะบันเทิงชอบค่ะอันนี้ชอบเรื่องความ entertain เนาะมาในจุดพิจารณานะคะเพิ่มเติมละกันก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวนี้ก็ยังคงไม่สามารถใช้ GMS ได้นะคะยังไงก็คงต้องพูดไปเพราะเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์บอกก็ใช้ไม่ได้จริงแต่ว่า G Space เนี่ยก็สามารถทดแทนได้ในระดับที่น่าพอใจก็จะมีบางเกมบ้างแหละนดุใช้HUAWEIทุกวันช่วงเนี้ยแท็บเล็ตดูก็ใช้ MatePad คือมันจะมีบางเกมที่แบบล็อกอินไม่ได้แน่ๆก็มีถ้าจำไม่ผิดนะ Call of Duty เนี่ยไม่ได้เด้งออกมาเลยแล้วก็มี Cookie Run นะถ้าจำไม่ผิดก็ยังไม่ได้นะคะถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ลองตลอดเพราะนดุก็ไม่ได้แบบเป็นคนเล่นเกมมากมายอะไรขนาดนั้นเล่นอยู่ไม่กี่เกมแต่ว่าถ้าเป็นแอปทั่วไปอย่างเช่นLine WhatsApp Gmail Messenger Facebook Instagram พวกนี้สบายนะคะเล่นได้สบายแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบไม่อยากจะใช้ G Space เพราะมีความกังวลใจหรือด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่นะคะก็มีนี่นะคะพวกแอปพลิเคชันต่างๆใน Huawei App Gallery นะคะก็ไปโหลดได้เลยนะ True Money เต็มไปหมดนะคะแอปธนาคารเพียบก็ Huawei ก็ไปดีลเอาไว้เรียบร้อยนะมีเซเว่นเนี่ย Lazada iQIYI Top โอ้เยอะแยะตะแปะกงนะคะ Shopee JD CapCut นี่เนี่ยกสิกรเนี่ย K Plus ก็มีเห็นไหมคือเหมือนก็ไปครอบคลุมหมดก็ไปใช้ตรงนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาแล้วก็ทางแก้ในทางเดียวกันเนาะมาถึงในเรื่องของราคากันบ้างอันนี้ ฉันปวดหัวเหมือนกันนะ 24,990 บาทคือราคาของเครื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นถ้าเทียบทั้ง CPU ทั้ง 5G ยังใช้ไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่าราคานี้ก็ได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะถือว่าเราคิดว่าราคาค่อนข้างจะโดดไปพอสมควรเหมือนกันเรียกว่าตกใจเลยแล้วก็แรมเนี่ยอยู่ที่8กิกด้วยในราคานี้แล้วก็หน่วยความจำก็256หน่วยความจำไม่เท่าไหร่หรอกแต่แรมน่าจะสัก12อะไรเงี้ยว่าจะแบบดูว้าวขึ้นหนึ่งแต่8ก็น่าจะมาตรฐานแต่ก็มันก็โดดอะจริงๆแหละความจริงถ้าเกิดว่าเราเปิดราคาที่แบบอาจจะน้อยลงกว่าหน่อยเนี่ยก็น่าจะทำให้ดึงดูดใจได้มากขึ้นนั่นเองนะคะโอเคก็เป็นการรีวิวนะคะสั้นๆไม่ยืดไม่ยาวเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ HUAWEI nova 10 Pro นะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะทั่วประเทศไทยก็คือเอาตรงๆนะก็คือเน้นคนที่ใช้งานกล้องหน้าเป็นหลักทั้งงานวิดีโอภาพนิ่งทั้งหมดนั่นเองค่ะเจอกันใหม่เทปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นดุจคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ไม่มีพี่หยกมาแต่มีดุจมาหวังว่าจะทดแทนกันได้บ้างนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย